สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่บ้านมีดครูอ๋อนะครับ คือวันนี้คุณผู้ชมผมไม่ได้มีงานที่แบบเป็นวัตถุมงคลเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะแซมในส่วนของงานต่างประเทศไว้ให้ในช่วงของหลังจากอธิบายเกี่ยวกับวัตถุมงคลที่มีตอนนี้หมดแล้วนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ในวันที่คุณผู้ชมได้ดูคลิปวิดีโอนะครับก็คือวันเสาร์เนี่ยนะผมน่าจะเดินทางไปที่วัดห้วยด้วนนะครับคุณผู้ชมแล้วก็มีวัตถุมงคลที่แบบเยอะมากที่ผมไปทำการ ปิดจองเอาไว้แต่ว่าผมต้องไปรับด้วยตัวเองครับเพราะว่ามูลค่าเนี่ยเยอะเหลือเกินไม่มั่นใจในขนส่งนะครับก็เลยเดี๋ยว ไปพูดคุยกันอีกทีนะครับในคลิปวิดีโอข้างหน้านะครับแล้วก็วันนี้ก่อนที่จะขึ้นรายการนะผมอยากจะให้คุณผู้ชมได้ดูของสะสมผม1ชิ้นเป็นวัตถุมงคลที่ผมรักมากแล้วผมก็ไม่ได้ปล่อยนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยเอามาให้คุณผู้ชมได้ ยนโฉมกันนะแล้วก็ได้มาเผยแพร่นะครับบารมีของหลวงปู่พิมพา วัดหนองตางูจังหวัดนครสวรรค์นะครับผมนะซึ่งท่านเองเนี่ยก็เป็นเกจิอาจารย์ชื่อดังนะครับแห่งเมืองปากน้ำโพเหมือนกันนะเรียกได้ว่าถ้าตามภาษาชาวบ้านที่เขาขนานนามท่านกันนะครับก็เป็นอีกหนึ่ง เขาเรียกว่าเป็นเทพแห่งปากน้ำโพอีกท่านหนึ่งนะครับผมแต่ว่าท่านคงไม่ได้ อะไรแบบนั้นนะเพราะท่านเป็นคนที่สมถะมากๆแล้วก็ไม่ได้ยึดติดเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้นะคือเล่มนี้เนี่ย ผมมีมานะพักใหญ่แล้วนะครับแต่ว่า เล่มนี้อยู่กับลุงตันนะฮะซึ่งลุงตันเนี่ยเป็นผู้เฒ่าผู้แก่ที่อยู่ในหมู่บ้านนะครับท่านได้รับมีดเล่มนี้มาจากมือของหลวงปู่พิมพาเลยครับคุณผู้ชมฮะ <coughs> ท่านได้รับมาจากมือของหลวงปู่พิมพาณในวันที่ท่านเนี่ยอยู่ที่หนองตางูนะฮะตอนนั้นท่านยังแข็งแรงดีนะแล้วลุงตันเนี่ยนะครับผมเขาก็มักจะไปช่วยงานที่วัดบ่อยๆนะแต่ว่าตอนนี้ลุงตันก็อายุเยอะมากนะ <laughs> แต่สมัยนั้นที่ท่านแบบยังเป็นวัยรุ่นนะครับผมก็ไปช่วยงานที่วัดบ่อยๆนะจนกระทั่ง หลวงปู่ท่านนะครับเมตตาให้มากับมือ นะเป็นมีดหมอที่ได้มากับมือเลยครับคุณผู้ชมหลวงปู่พิมพาเนี่ยเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อเดิมเหมือนกันนะครับครูบาอาจารย์ท่านก็เป็นเกจิชื่อดังหลายท่านอยู่เลยนะครับผมเนี่ยนะ ฝักไม้เดิมนะครับแหมเดิมทุกอย่างเดิมหมดเลยนะครับผมแล้วผมเนี่ยก็ไปขอลุงตันมานะครับ นะเดี๋ยวผมให้ดูตัวมีดก่อนนะในส่วนของอักขระต่างๆจะเป็นยันนะโมพุทธายะนะครับแล้วจะเป็นยันน่องสิงเกล็ดต่างๆมีการตอกอักขระชัดเจนนะครับคุณผู้ชมนะอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นยันน่องสิงเหมือนกันครับมาพร้อมกับหลวงปู่พิมพานะวัดหนองตางูนะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นน่องสิงนะครับคุณผู้ชมแล้วก็จะมีการอุดมวลสารที่หลวงปู่ท่านสะสมไว้ด้วยนะครับผมซึ่งมวลสารเยอะมากเล่มนี้นะครับผมไซส์ใบมีดขนาด5นิ้วครับนะ ผมไม่เคยคิดจะปล่อยเลยแม้แต่วันเดียวเล่มนี้นะครับแล้วก็คิดว่าน่าจะอยู่กับผมตลอดไปนะครับเพราะว่าลุงบอกว่า ลุงตันบอกไว้ว่าถ้าอาจารย์ อยากจะปล่อยขอให้ไปปล่อยลุงเถอะนะเล่มนี้ลุงให้อาจารย์เพราะว่าอาจารย์เนี่ยทำคุณประโยชน์ให้กับหมู่บ้านนะครับเพราะว่าผมกลับมาว่าผมช่วยเหลือสังคมในทุกๆด้าน ด้านการที่โรงเรียนผมก็พยายามสนับสนุนและเราเอาทุนตัวเองเนี่ยออกในการสร้าง สิ่งปลูกสร้างที่เป็นสาธารณประโยชน์ครับในส่วนของพุทธศาสนาผมก็พานักเรียนเข้าไปสู่รั้วของวัดในทุกวันพระบ้างนะครับบางกิจกรรมของวัดผมก็พาไปทำอยู่เรื่อยๆหรือแม้กระทั่งไปทำความสะอาดวัดผมก็ไป นะแล้วก็อีกหลายๆอย่างที่ผมช่วยเหลือสังคมนะครับและลุงตันก็ เป็นญาติกับทางภรรยาผมแล้วเขาก็รู้สึกว่า เขาเอ็นดูผมนะครับเขาเลยให้เล่มนี้มา และเขาบอกว่าอย่าปล่อยเด้อวันไหนที่ไม่รู้สึกว่าไม่อยากได้แล้วหรือว่าอยากจะปล่อยเนี่ยให้เอามาคืนลุงเดี๋ยวลุงให้เงินนะซึ่งผมก็บอกกับลุงว่าลุงครับผมจะบูชาไว้เป็นอย่างดีเลยครับผมจะไม่ปล่อยให้ใครทั้งสิ้น แต่วันนี้ได้เอามาเผยแพร่นะครับเป็นพุทธศิลป์ให้กับพี่ๆทุกท่านที่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับ ก็สำหรับแฟนคลับ FC ของYouTube บ้านมีดครูอ๋อนะครับท่านใดที่เข้ามารับชมวิดีโอนี้ผมก็ขอให้ทุกท่าน มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงมีความสุขนะครับร่ำรวยเงินทองนะครับด้วยบารมีของหลวงปู่พิมพาวัดหนองตะงูวันนี้ผมขออนุญาตเผยแพร่บารมีของหลวงปู่พิมพาให้กับทุกคนได้ยนโฉมกันมีดหมอของท่านนะครับในสายของนครสวรรค์นะครับผมแล้วก็ มีดหมอเข้มขลัง นะ ก็ขออนุญาตนะครับนำความเป็นสิริมงคลให้ทุกท่านได้เห็นกันนะครับผมนะสาธุครับมา คุณผู้ชมพอแล้วนะครับสำหรับเล่มนี้เนาะทีนี้เนี่ยผมอยากจะ พูดถึงในส่วนของวัตถุมงคลที่มีก่อนณตอนนี้เนี่ยนะที่มีอยู่นะแล้วเดี๋ยววันนี้ผมกำลังไปวัดห้วยด้วนนะแต่ว่าแต่ละเล่มเนี่ยคุณผู้ชมครับแพงมาก มีเล่มหนึ่งแบบพิเศษมาก ผมไปได้เป็นมีดหมอของหลวงพ่อพัดนะครับ จะมีอยู่รุ่นหนึ่งที่มวลสารด้านในใบมีดนะครับผมใช้มีดหมอของหลวงพ่อเดิมเนี่ยเอามาหล่อนะฮะเป็นมวลสารด้านในแล้วขึ้นใบมีดขึ้นมาใหม่ นะเดี๋ยวได้พบกันแน่นอนนะสำหรับเล่มนั้นนะครับตอนนี้ที่มีอยู่บ้างเริ่มจากแถวนี้ก่อนเลยดีกว่าครับคุณผู้ชมนะ ผมเริ่มจากตรงนี้ดีกว่า มาขยับมาเห็นกันจะชัดนะครับ มีอะไรบ้างมีดหมออันนี้คือหมดทั้งร้านแล้วนะมีเท่านี้จริงๆนะครับผมเริ่มจากเล่มแรกก่อนเลยนะครับ เผื่อท่านใดยังคงตามหาอยู่แต่ไม่รู้ว่าหมดหรือยังวันนี้มานำเสนอให้คุณผู้ชมได้เห็นกันทุกเล่มเลยนะเดี๋ยวเปิดให้ดูกันทุกเล่มเลยนะครับสำหรับเล่มนี้เป็นด้ามไม้มะค่าแต้ครับเป็นแบบใบ3นิ้วตูดตัดนะครับมีดหมอหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนรับประกันแท้แบบ 100% นะครับแล้วที่สำคัญก็คือเล่มนี้นะครับผมเป็นไซส์ขนาด3นิ้วนะเดี๋ยวเปิดผ่านกล้องแล้วดึงไม่ถนัดนะครับนี่ นะ3 นิ้วนะครับคุณผู้ชมใบมีดเนี่ยต่อโค้ดพัด99นะครับเนี่ยตรงนี้จะเป็นโค้ดพัด99เป็นปี63นะครับอักขระจะเป็นนะโมพุทธายะนะครับคุณผู้ชมพร้อมกับเสมาเต็มใบนะครับจะมีเกล็ดกระดี่ที่มีการทำชัดเจนเนาะนะตอกเป็นร่องชัดเจน นะมีร่องเลือดขนาดยาวอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นชื่อของหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะครับ เล่มนี้มีการปลุกเสกมวลสารที่เขาเรียกว่าแน่นแล้วก็คับคั่งที่สุดนะครับในปี63คุณผู้ชมผมอยากจะบอกว่า ไซส์ขนาด3นิ้วลงมาตั้งแต่3นิ้ว 2.5 นิ้วและ1นิ้วเนี่ยเป็นไซส์ที่พกพาได้ง่ายครับเวลาที่เราเข้าไปในพื้นที่ที่รู้สึกว่าใจคอไม่ดีนะเข้าไปในป่าเข้าไป เยี่ยมญาติในป่าในเขาอะไรต่างๆนะครับผมอาจจะอยู่ในพื้นที่ชนบท แล้วถ้าเกิดว่ารู้สึกใจคอไม่ดีเนี่ยพกสิ่งนี้ไปด้วย จะช่วยให้ใจคอดีขึ้นเยอะนะครับ นะอันนี้มีหลายคนมาเล่าให้ฟังกันเยอะนะครับคุณผู้ชมแล้วที่สำคัญคืออะไรรู้ไหม ในบรรดามีดหมอของหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนเนี่ยนะครับผม คนที่เป็น FC ผมได้ไปนะครับส่วนใหญ่มีโชคลาภกันแต่ผมไม่ค่อยจะพูดถึงเท่าไหร่นะจนกระทั่งแบบเคสล่าสุดนะครับผมมีการมาปิดมีดหมอหลวงพ่อพัดนะครับ ไม่ใช่รุ่นนี้นะเดี๋ยวผมเอาอีกรุ่นนึงให้ดูครับ คุณผู้ชมฮะ เป็นมีดหมอ จากนารายณ์หลวงพ่อพัดนะครับมี FC ท่านหนึ่งโทรมาหาผมโดยตรงเนาะตอนแรกโทรประสานคุณแม่ไว้ว่าคุณแม่อยากได้จากนารายณ์เล่มใหญ่ด้ามท้าวเวสสุวรรณนะครับ เนี่ยนะ มีคนมาถามผมนะเป็น FC นะบอกอาจารย์ยังมีอยู่ไหมผมบอกว่าขออภัยด้วยครับท่านไม่มีจริงๆนะฮะเพราะว่าตอนนั้นคือหมดเลยนะแล้วเขาบอกว่าพอดีเนี่ยเขาไปอธิษฐานไว้ว่าเขาอยากได้มีดหมอหลวงพ่อพัดนะครับถ้าเขามีโชคมีลาภเนี่ย เขาจะมาซื้อนะมาบูชาที่ร้านผมไปนะครับปรากฏว่า เขาได้โชคจริงๆนะครับและเขาก็ติดต่อมาอย่างไวนะเขาถือว่าเป็นคนที่มีสัจจะมากนะครับต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาไม่ได้บอกผมนะเขาบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับแล้วเขาได้พูดคุยกับคุณแม่ไว้แล้วตั้งแต่แรกแล้วว่าเขาอยากได้ถ้าเขามีโชคลาภเขาจะมาเอานะฮะปรากฏว่าเขามีโชคลาภจริงๆแล้วก็มาได้ไปนะครับซึ่งที่ผมพูดในคลิปวิดีโอนี้คือเป็นเรื่องจริงที่เขาเล่าให้ผมฟังนะครับผมเมื่อเร็วๆเนี่ยเมื่องวดที่ผ่านมานี่แหละฮะ นะแต่ผมก็ไม่เคยเอาสิ่งนี้มาเป็น เขาเรียกว่าถ้าเกิดในภาษาแบบทั่วๆไปเขาอาจจะไม่เอามาเป็นการตลาดหรือเปล่าอะไรผมไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับคุณผู้ชมแต่ที่พูดถึงขึ้นมาเนี่ยคือมันมีเรื่องดีๆที่อยากจะเล่าให้ฟังนะครับส่วนของในมีดหมอหลวงพ่อพัดเนี่ยนะครับผมจะดวงดีหรือดวงไม่ดีแล้วก็ตามแต่นะครับอันนี้อยู่ที่คนนะอยู่ที่คนอยู่ที่เคสจริงๆนะครับผมไม่ใช่ว่าทุกคนได้ไปแล้วจะโชคดีแบบนั้นนะครับผมก็การันตีว่าทุกคนที่ได้ไปเนี่ยไม่ใช่ว่าทุกคนจะแบบถูกหวยรวยเบอร์จากการมีโชคมีลาภอย่างเดียวนะครับผมเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วอ่ะคนที่ได้ไปแล้วร่ำรวยเนี่ยนะครับส่วนใหญ่จะเกิดจากการที่ตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานกับหลวงพ่อท่านแล้วปฏิบัติด้วยไม่ได้รอคอยอย่างเดียว ทั้งอธิษฐานด้วยทั้งภาวนาด้วยแล้วก็ลงมือทำจริงๆด้วยนะเพราะฉะนั้นคนที่ได้ไปก็จะ ประสบกับโชคดีแล้วก็สมหวังนะครับนะเรื่องของโชคลาภเรื่องดวงเนี่ยนะครับผมเกื้อหนุนกันแน่นอนนะฮะ สำหรับผมนะครับเชื่ออยู่เสมอว่าหนึ่งคือทำมาหากินนะครับไม่พอครับต้องมีโชคด้วย บางคนทำมาหากินแทบตายเลยไม่มีโชค ก็รวยยากเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าทำมาหากินด้วยมีโชคด้วยและลงมือด้วยขยันด้วยอดทนด้วยมีความคิดสร้างสรรค์ด้วยนะครับผมนั่นคือปัจจัยของคนที่แบบจะรวยนะผมก็เชื่อมั่นแบบนั้นตลอดนะครับผมนะ คุณผู้ชมนะแล้วตรงนี้เนี่ยจะเป็นผ้าโพกศีรษะของ ยักษ์นะครับคุณผู้ชมนะเคยมีเมื่อก่อนนะผมก็เคยบอกสิ่งนี้ไปนะครับภายหลังมาเนี่ยนะครับผมจะชอบติดปากว่าเป็นเชือกเป็นเชือกเพราะลักษณะเหมือนกับเชือกแต่จริงเป็นผ้าโพกหน้านะฮะก็ต้องขอบคุณ FC ด้วยนะครับผมที่มาทักบอกว่าอาจารย์ นะมันเป็นผ้าโพกหน้านะซึ่งผมก็อ๋อใช่ใช่ใช่แต่ภายหลังมาเดี๋ยวมันจะเหมือนลักษณะเหมือนเชือกผมก็จะติดคำนี้ตลอดนะเพราะเวลาที่คุยกันนะครับผมก็จะบอกกันเกี่ยวกับเรื่องนี้นะแต่นี่เป็นผ้าโพกหน้านะครับดวงตาท่านยมนะ จิเจรุนี้ยังเหมือนเดิมนะครับผมนะตรงนี้จะเป็นอักขระของทุสานาโสนะครับคาถาพระเจ้าห้าพระองค์ครับต่อโค้ดพัด2เลยแต่ว่าเล่มนี้นะครับผมเป็นของชาวบ้านนะคุณผู้ชม ชาวบ้านนะเขาได้ไปตั้งแต่ตอนที่มีการปลุกเสกในปีนั้นเลยนะครับ แล้วที่เห็นริ้วรอยแบบนี้นะครับผมคือเขาเข้าออกบ่อยแล้วเขาก็เวลาที่เขาไปหาปูหาปลาเขาก็พกไปด้วยนะพกไปด้วยใช้ด้วยนะครับผมมันมีความชื้นอะไรต่างๆเล่มนี้ก็เลยจะมีแบบ ริ้วรอยถลอกกันนิดนึงนะครับเนี่ยนะ มวลสารต่างๆอัดมวลสารชัดเจนนะครับผมนะ ผมเพิ่งเปิดดูเมื่อสักครู่แล้วเหลือจากนารายณ์แค่เล่มนี้เล่มเดียวด้วยนะครับผมนะตอนแรกเนี่ยคิดว่าเล่มนี้เนี่ยมีเจ้าของไปแล้วนะแต่ว่ายังไม่มีเจ้าของไปนะ เนี่ยนะตอนแรกบอกว่าคุณแม่บอกว่ามีการแบบติดจองเนาะนะแต่น่าจะแบบ คิดว่าเขาน่าจะไม่โอเคกับรอยถลอกต่างๆเนี่ยนะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดเป็นสายประกวดเนี่ยเอาไปประกวดไม่ได้นะครับเคยมีFC ที่เอาไปประกวดนะครับผมนะมีดที่ได้จากทางร้านเราไปเนาะก็ไปได้รางวัลมาอัพราคาอีก <laughs> โอ้อันนั้นคือแบบสุดจริงนะไอ้ประกวดนะผมไม่ถนัดแน่นอนครับไอ้อย่างหนึ่งงานประกวดเนี่ยชอบตรงกับวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับนะไปไม่ได้ ครับเพราะว่าผมรับราชการนะ เนี่ยนะครับผมเนาะ8,000ครับเล่มนี้นะผมคิดว่าสิ่งที่มีคุณค่าที่สุดคือมันไม่ได้อยู่ที่ว่า ตัวถลอกอะไรต่างๆเนี่ยมันจะเป็นผลไหมนะครับก็อยู่ที่ว่าโชคใครโชคมันคุณถูกชะตาก็เอานะครับไม่ถูกชะตาก็ไว้ก่อนได้นะครับ แต่ว่าราคาสูงไหมสูงแน่นอนครับเพราะว่าผมเองก็ปิดมาสูงเหมือนกันเนาะนะ อ่ะ ปึ๊บเขาให้ นาคสมพงษ์อันนี้ 7,500 นาคสมพงษ์ครับอันนี้ 7,500 นะครับ เดี๋ยวให้ดูคร่าวๆไว้ก่อนนะแต่ถ้าวันนี้เวลามันเกิน30นาทีเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ขึ้นงานในส่วนของต่างประเทศนะครับคุณผู้ชมนะ นาคสมพงษ์ครับคาถาพระเจ้า16พระองค์ครับ นะ <coughs> ชัดเจนนะครับนะอันนี้จะเป็นโค้ดพัด1จุดเนาะนะฮะ สวยนะครับอันนี้ก็จะเหมาะกับคนที่ค้าขายนะครับนาคสมพงษ์เนี่ยใครค้าขายทำมาหากินเนี่ย ดี นะอุดมสมบูรณ์นะดามจับเป็นท้าวเวสสุวรรณเหมือนกันนะครับผมนะแหมเดี๋ยวอุดมวลสารนะเต็มที่เลยฮะ นะถ้าจะเอาไปปัดเป่าสิ่งอัปมงคลไปทางจักรนารายณ์ครับอันนั้นอ่ะคือจะรุนแรงหน่อยแต่ถ้าเกิดมาเรื่องค้าขายเอาโชคเอาลาภมาทางนี้ครับมาทางนาคสมพงษ์นี่ครับ นะ บูชาต้องเอาถูกจุดด้วยนะคุณผู้ชมบางทีบูชาแทบแย่เลยนะครับแต่สิ่งที่ได้ไปเนี่ยเป็นอักขระที่ป้องกันเพศภัยทั้งนั้นเลยมันไม่ได้เกื้อหนุนเกี่ยวกับเรื่องของการค้าขายเนี่ยมันก็ไม่ work นะครับนะต้องพยายามต้องเอาให้ถูกเรื่องนะฮะบูชาให้ถูกเรื่องบูชาต้องเป็นด้วยนะครับไม่เป็นไม่ได้นะ ปี63ครับนาคสมพงษ์เล่มละ 1,900 บาทนะครับ ตอนนี้เหลืออยู่1เล่ม2เล่มอันนี้อะไรใช่ไหมเนี่ยไม่ใช่ฮะนาคสมพงษ์เหลือ2เล่มนะครับผมตัวเนี้ยเป็นปี63ที่คุณผู้ชมเห็นว่าโอ้อาจารย์ ทำไมแหมออกดูเป็นสีทองทองนวลเหลืองๆครับคือมันเก่าฮะ มันผ่านการเวลามาประมาณหนึ่งแล้วการจัดเก็บนะฮะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าไม่ได้ใส่ซีลไว้นะ รับรองได้นะครับ ผิวต่างๆเนี่ยมันจะออกเหลืองๆไปก่อนแต่บางคนก็ชอบนะมันเหมือนสีทองดีนะครับแต่แหมเดิมนะครับนะ แหมเดิมแล้วก็คุณผู้ชมลองดูใบมีดนะ เนี่ยเก็บไม่ดีนะเล่มเนี้ย นะเก็บไม่ดีโอ้โหสมบุกสมบันมากเลยนะครับเล่มนี้ใครจะได้ไปนี้ผมขอคนที่แบบมีความเข้าใจเกี่ยวกับวิชาอาคมนิดนึงนะ เพราะว่าวิธีการคือถ้าเกิดว่าเราจะลูบเอาในส่วนของสิ่งเหล่านี้ออกนะครับผมก็ต้องมีพระคาถากำกับนิดนึงนะครับ นะฮะ ต้องมีพระคาถากำกับนิดนึงนะครับแต่ถ้าเกิดว่าท่านคุณผู้ชมซีเรียสแล้วเราก็เดี๋ยวผมจะไปให้พระท่านนะครับผมลูบออกให้นะครับในส่วนนี้นะ ฮะ เนี่ย บอกแล้วนะครับว่าผ่านการใช้งานจริงนะครับคุณผู้ชมแต่เล่มนี้เนี่ยต่อโค้ดพัดชัดเจนครับปี63นะโอ้คนลุกสู้เลยฮะ <laughs> อันนี้ ไม่ไหวนะขอคนที่แบบ มีความรู้ความเข้าใจนะคุณผู้ชมฮะไม่ไหวนะธรรมดาเอาไปไม่ไหวนะแต่เมื่อคืนผมก็เดี๋ยวจะเสียค่าจะส่งเปล่าๆนะครับคุณผู้ชมแต่รับประกันแท้ให้นะครับออกบัตรได้อะถึงจะเห็นทรงสภาพนี้ออกบัตรได้นะครับ ผมการันตีให้ออกบัตรได้จะ 100% เลยฮะนะฮะไม่ออกบัตรไม่ได้หรือว่าถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าสิ่งนี้เก๊เนี่ยนะครับผมเอาไปตรวจได้เลยนะครับออกบัตรได้แน่นอนออกมาจากวัดนะผมยืนยันนั่งยันนอนยันนะฮะเพราะว่าผมตรวจสอบมาอย่างดีแล้วนะครับผมนะฮะ การันตีให้แบบมั่นใจได้นะครับแต่อันเนี้ยผมขอคนที่เป็นๆเลยนะเอาขอคนที่ดูออกคนที่ดูรู้เลยอ่ะอันนี้เราให้กันขนาดนี้เลยนะครับผมแต่ว่าขอคนที่แบบท่องคาถาต่างๆที่แบบพอมีความเข้าใจเกี่ยวกับมีดในการลูบเอาสนิมออกด้วยนะครับนะฮะขอคนที่แบบนั้นจริงๆเนาะเดี๋ยวผมขอดูอีกเล่มนึงดิ เนี่ยจะไม่เป็นสีทองอย่างเล่มนี้คุณผู้ชมเห็นไหมสีจะคนละเรื่องกันเลยนะครับเพราะว่าการจัดเก็บที่ดีกว่านะฮะ ใบมีดเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยปีเดียวกันนะเนี่ยออกปลุกเสกชุดเดียวกันฮะ เนี่ยแต่อันเนี้ยเก็บมาดี เพราะอยู่ในมือนักสะสมฮะอันเนี้ยอยู่ในมือนักสะสม เมื่อกี้ชาวบ้านเนี่ยผมที่บอกไปงานชาวบ้านเนี่ยจะมีริ้วรอยครับแต่เนี่ยนักสะสมเนี่ยเป็นไง คนละเรื่องกันเลยไหมครับเห็นไหมครับเนี่ย หน้าสมพงษ์เหมือนกันนะปี63เหมือนกัน แต่คนละเรื่องกันเลยฮะ โอ้โหนี่นะ1,900เล่มนี้1,900มา จากนารายปี63ครับอันนี้ปีอะไรเนี่ย63ทั้งนั้นเลยนะ63ให้ดูครับชักมาให้ดูทุกเล่มเลยแล้วกัน นะ จริงๆไม่ควรเอาออกมาชักแบบนี้นะ แต่เราต้องทำการรีวิวนะไม่งั้นไม่ได้นะครับต่อโค้ดพัด1จุดครับเป็นโค้ดพัด99นะใบมีด5นิ้วนะครับผมอันนี้ สมบูรณ์ดีเต็ม 100% นะครับผมนะไม่ได้มีปัญหาใดๆทั้งสิ้น นะฮะมูลสารอุดจัดเต็มเนาะจากนารายเล่มนี้ 2,900 นะครับใครต้องการพูดผีปีศาจหรือว่าสิ่งอวมงคลนะครับผมถ้าตามความเชื่อมีอยู่จริงถ้าคุณเชื่อว่าเรื่องนี้มีอยู่จริงสิ่งนี้ก็คงจะป้องกันให้คุณได้แหละนะฮะเพราะตามความเชื่อเอาความเชื่อมาแก้กันนี่นะครับนี่ จากนารายครับเล่มนี้ 2,900 อุ่นใจดีนะสำหรับผมได้นี่คือผมก็ไม่ได้คิดว่า เราจะไปทางแบบนั้น 100% นะครับคุณผู้ชมแต่แค่รู้สึกว่าทุกครั้งที่มีอยู่ด้วยมันอุ่นใจนะครับ นะ จากนารายครับคุณผู้ชมเล่มไหนแคปให้แม่ดูนะครับนะ เนี่ยนะครับ อันนี้ก็ชาวบ้านนะคุณผู้ชมแต่ทรงดีหน่อยนะครับ เนี่ยเริ่มไปแล้วนะครับเนี่ย ผมปิดมาผมรู้นะครับว่าเล่มไหนมาจากของใครอะไรยังไงนะครับคุณผู้ชม มาจากของชาวบ้านหรือว่านักสะสมนะครับผมจะสังเกตตลอดนะครับนะก่อนที่จะปิดกันยังไงผมดูละเอียดยิบนะไม่ต้องห่วงสบายใจได้นะ นี่ก็ 2,900 นะเป็นมีดปีนะครับของทางวัดนะ จะไม่มีเลขโค้ดนะครับแต่ถ้าเป็นมีดวาระพิเศษจะมีจำนวนการสร้างจำกัดนั่นเองนะครับผม ปึ๊บเขาให้ เนี่ยนะครับผม พอชาวบ้านเอามาเนี่ยก็มักจะเก็บไม่ค่อยเป็นเนาะปกติผมจะลงน้ำยาไว้หนึ่งรอบนะครับคุณผู้ชมก่อนจัดเก็บนะเป็นน้ำยาป้องกันสนิมนะครับนะฮะป้องกันสนิมนะผมใช้น้ำยาโชจิลงไปเลยฮะในมีดหมอนี่แหละนะครับช่วยได้นะ เพราะว่าโลหะต่างๆเนี่ยมีส่วนผสมที่หลายอย่างนะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นการดูแลเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับปล่อยไว้เนี่ยเดี๋ยวสนิมจะเกาะนะ ยิ่งสนิมเกาะเนี่ยตามความเชื่อเขาว่ากันว่าแบบ มีดหมอที่สนิมเกาะเนี่ยนั่นหมายความว่าผ่านการแบบไปประสบพบเจอกับ สิ่งอัปมงคลมานะครับมีสนิมขึ้นมาปั๊บเราจะต้องทำการชำระออกนะครับ นะเพื่อให้มีดหมอเรามีประสิทธิภาพนะคุณผู้ชม นะ น่องสิงครับ ลายเดียวกับมีดหมอหลวงปู่พิมพาเมื่อสักครู่ที่ขึ้นมาแต่ว่าเล่มนี้จะเป็นเล่ม 4,000 นะเล่มใหญ่นะ เนี่ย น่องสิงเหมือนกันครับของหลวงพ่อพัดนะครับอันนี้วัดห้วยด้วนครับ นะ ตอกคาถาพระเจ้าห้าพระองค์นะครับนะ มีในส่วนของโค้ดพัด1จุดนะกระดี่เดิมครับรองเลือดขนาดยาวนะมาพร้อมกับลวดลายน่องสิงครับหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนปี64นะฮะ นะเล่มนี้จบที่ 4,000 ครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อได้เลยฮะ อยู่นานแล้วแต่ไม่เป็นไรครับพุทธศิลป์ อีกหนึ่งเล่มครับจากเหล็กน้ำพี คราวที่แล้วไปเนี่ยนะครับใครไม่ได้มีดหมอหลวงพ่อพัดรุ่นที่เป็นเหล็กน้ำพีเนี่ยนะแล้วยังไม่เคยมีเหล็กน้ำพีเนี่ยผมก็แนะนำเป็นรุ่นนี้นะครับผมว่าผมรับประกันให้เป็นเหล็กน้ำพีแน่นอนนะครับคือบริเวณฝักเนี่ยจะเป็นการถลุงแร่น้ำพีแล้วก็ขึ้นรูปหนึ่งรอบนะครับคุณผู้ชมนะขึ้นรูปมีการถลุงแร่น้ำพีด้านในมีผงไม้มงคลนะแล้วก็มีสารที่ช่วยให้การหล่อขึ้นรูปต่างๆเนี่ยมันเกิดความสมบูรณ์ได้นะไม่ใช่ว่าทั้งแท่งที่ทำจากเหล็กน้ำพีเลยแบบ 100% ไม่ใช่ครับแต่ว่ามันมีส่วนผสมของเหล็กน้ำพีนะตัวด้ามก็มีส่วนผสมของเหล็กน้ำพีเช่นกันครับเป็นองค์ปู่ฤาษีนารอดนะแต่ถ้าเกิดน้ำพีจริงๆเนี่ยจะมาอยู่ที่ใบฮะ ใบจะมีปริมาณเหล็กน้ำพีแบบจัดเต็มนะ มีดมงคลเหล็กน้ำพีนะครับคุณผู้ชมนะเป็นน่องสิงนะแล้วก็จะมีในส่วนของ อักขระพระเจ้าห้าพระองค์นะครับนะโมพุทธายะนะครับผมใบมีดเปิดคมละ 100% นะครับเนี่ยนะใบขนาด5นิ้วครับเล่มนี้จบที่900นะครับเล่มนี้ไม่รุนแรง ราคานะเป็นมิตรกับกระเป๋าเงินนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากได้เป็น แบบ อันนี้จะเป็น เขาเรียกเป็นผงไม้มงคล นะ ขึ้นรูปขึ้นมาอาจารย์คารวาสนะครับนะเป็นยันนะอกแตกเนาะอีกฝั่งหนึ่งเป็นคาถาพระเจ้าห้าพระองค์นะครับนะโมพุทธายะนะฮะแล้วขึ้นมาเป็นรูปของราชสีห์เอาไว้กันภัยอย่างดีเลยทีเดียว นะใครอยากได้สายแบบของขลังแบบจัดเต็มอาจารย์คารวาสเนี่ยจัดให้นะครับผมใช้เป็นการกัดกรดนะฮะใบมีดจะมีอักขระเป็นการกัดกรดตอนนี้เหลืออยู่แค่เล่มเดียวหรือเปล่าคุณแม่ นะ799เล่มนี้นะครับเป็นการกัดกรดเนาะ ด้ามจับก็เป็นผงไม้มงคลเช่นกันนะครับผมนะ บริเวณเศียรของพยัคฆ์ก็จะมีอักขระตอกไว้นะเอาไว้แก้ทางกันนะใครอยากได้เอาไว้แก้ทางสิ่งอัปมงคลเนี่ยก็มารุ่นนี้ได้นะครับของอาจารย์คารวาสเนาะรักษาศีลน้อยกว่าเพราะฉะนั้น ความดุดันและความ ลุยเนี่ยจะลุยมากกว่านะครับผม799เล่มนี้ แล้วก็กำไลเหล็กน้ำพีของหลวงปู่มหาศิลานะครับผมเหลืออยู่1เส้นนะครับ499ฟรีค่าจัดส่งนะครับวันนี้ไปไวนิดนึงนะ หรือถ้าเกิดว่าจะเอากำไลเหล็กน้ำพีแบบนี้ก็เบาหน่อยครับเส้นละ100บาทส่งฟรีให้ นะ รูปประคำเส้นใหญ่ครับ499ฟรีค่าจัดส่งนะครับเส้นใหญ่เอาไว้ท่องอิติปิโส108รอบนะฮะ ก็จะจำได้ง่ายกว่านะครับสำหรับใครที่ใช้รูปประคำชุดนี้นะครับเนาะเหลืออยู่ตอนนี้น่าจะ2เส้นนะครับเนี่ยนะไม่แน่ใจว่าจะ2เส้นหรือเปล่านะครับ แล้วก็เส้นนี้150ครับเป็นรูปประคำเส้นเล็กเหมาะกับคุณผู้หญิงครับที่ไปปฏิบัติธรรมในช่วงวันพระนะครับนะซื้อให้คุณแม่ก็ได้นะครับอันนี้เนาะนะ150ครับเป็นประคำเหล็กน้ำพีนะครับผมเวลานั่งสมาธิจิตมันอาจจะล่องลอยไปนะครับถ้าไม่มีอะไรป้องกันร่างเนี่ยก็อาจจะไม่ใช่สิ่งที่ดีเท่าไหร่อันนี้ผมพูดมานี่คือแบบเฮ้ยอาจารย์ออกงมงายแบบเปล่าเลยฮะคุณผู้ชมในเมื่อมาทางวัตถุมงคลแล้วเนี่ยมันก็ต้องพูดในสิ่งที่ชาวบ้านเขาแบบนับถือกันนะฮะแล้วต้องพูดในสิ่งที่ ในส่วนของ ความเป็นมงคลความเป็นลี้ลับต่างๆตามความเชื่อตามพุทธศาสนาและศาสนาพราหมณ์หรือว่าศาสนาที่ เชื่อมโยงกันเนี่ยนะครับผมเขามีเรื่องราวมาแบบนี้ผมก็ถ่ายทอดให้ฟังแบบนี้นะไม่ได้อุปมาอุปไมยขึ้นมาเองนะครับประมาณนี้ครับคุณผู้ชมฮะ23 นาทีเนาะเลทหลวงปู่อิ่มครับเหลืออยู่3กล่องนะ499ส่งฟรีใครอยากเอาไปคล้องแขนก็สามารถที่จะบูชาได้ที่499นะครับเป็นรุ่นชนะชัยเนาะรุ่นนี้ผมเคยเอาไปที่ญี่ปุ่นแล้วนะครับคุณผู้ชมอย่างที่บอกไปว่าผมไม่ใช่แค่ คนที่มาขายของอย่างเดียวนะครับผมเองก็ใช้เหมือนกันนะไปญี่ปุ่นขึ้นเครื่องเนี่ยเพื่อความปลอดภัยผมก็เอาไปเหมือนกันนะ ก็ประมาณนี้เนาะส่วนเหรียญของหลวงปู่ศิลาหมดแล้วจ้าคุณผู้ชมครับวงในเอามาเนี่ยบางคนบอกว่าอาจารย์ ไม่เชื่อหรอกว่าอาจารย์ได้มาราคาแบบนี้นะครับไม่เอากำไรครับพี่ผมอยากให้พี่รู้จักพี่ศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะครับว่าผมได้มาจากพี่ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยพี่ศักดิ์สิทธิ์ได้มาจากคนที่ไปเอามาจากวงในนะเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่พี่ศักดิ์สิทธิ์นะพี่ศักดิ์สิทธิ์เป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่นะครับที่น่าเชื่อถือและเคารพได้ครับเพราะท่านมีวัตถุมงคลเยอะมีดก็เยอะนะครับผมแถมที่สำคัญก็คือท่านสะสมตรงนี้นะท่านได้มาทั้งหมดคือพี่ศักดิ์สิทธิ์เนี่ย มีลูกน้องไปเอามาครับจากกาฬสินธุ์โดยตรงครับจากที่วัดโดยตรง ได้มา8เหรียญนะครับลูกน้องให้พี่ศักดิ์สิทธิ์1เหรียญแล้วพี่ศักดิ์สิทธิ์ก็ถามว่าผมก็อยากได้สักเหรียญไหมแบ่งไปบูชาไหมอาจารย์มันไม่ได้เข้าถึงง่ายๆนะซึ่งผมก็รู้แล้วว่ามันเข้าถึงได้ยากผมก็เลยขอพี่ศักดิ์สิทธิ์ว่าพี่ครับผมขอ บูชาได้ไหมนะครับ พี่ก็บอกว่าได้เดี๋ยวพี่ติดต่อให้พี่เอาชื่อพี่ confirm ให้นะครับผมก็เอาเคติดต่อไปนะครับหา พี่ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เขาก็ติดต่อประสานงานให้ปรากฏว่าเขาเหลืออยู่6เหรียญผมก็เอาหมดเลยเอาแบ่งปันทุกคนนั่นแหละครับนะฮะแล้วก็ราคาที่บอกไปตามในคลิปเป๊ะนะฮะไม่มีกำไรถึงผมนะครับผมพูดเลยนะกล้าการันตีได้เลยฮะ นะในคลิปนั้นอ่ะคือทุกคนได้ไปในราคาที่แบ่งปันนะครับจนกระทั่งแบบเหลืออยู่องค์นึงตอนแรกกะว่าจะเก็บไปเองอยากจะบูชามากๆแต่ว่าคุณแม่บอกว่า มีลูกค้าของเราที่ เขาอุดหนุนเราเยอะมากนะครับแล้วเป็นลูกค้าผมขออนุญาตไม่เอ่ยนามแล้วกันเนาะอุดหนุนเยอะมากนะครับนะอุดหนุนเยอะมากจริงๆนะครับแล้วเขาก็อยากได้มากเขารอเขาไม่เคยได้เลย ผมก็เลยโอ้โหไม่ได้แล้ว พี่เขามีบุญคุณกับเราเรามีกินมีใช้ทุกวันนี้เพราะพี่เขามาอุดหนุนเรา เรามีเขาเรียกว่ารายได้ทุกวันนี้เพราะพี่เขาแบบเห็นคุณค่าของเราถ้าเราไม่ยอมที่จะแบบแบ่งปันสิ่งที่มีคุณค่าให้เขาบ้างเลยเนี่ยสักวันหนึ่งนะครับผมมันก็จะหมดไปได้ในสิ่งที่เราแบบนี้เนาะนะครับผมถือว่าความกตัญญูเนี่ยยังไงก็มาเหนือกว่าทุกสิ่งนะครับผมนะวัตถุมงคลที่ดีก็ดีนะแต่ความกตัญญูนะดีกว่าผมก็เลยนึกถึงเขาผมก็เลยโอเคไม่เป็นไรครับแม่เดี๋ยวให้เขาไปเลยกันเนาะแต่ผมหาใหม่ ซึ่งก็ตอนนี้ก็ยังหาไม่ได้นะครับ <laughs> ผมหาไม่ได้นะครับแต่ไม่เป็นไรครับผมให้ด้วยใจรักนะครับผมนะขอบคุณทุกท่านที่อุดหนุนแล้วกันนะครับผมเนาะ คุณผู้ชมตอนแรกว่าจะขึ้นงานวัตถุมงคลเสร็จแล้วถ้ามันไม่ถึง30นาทีจะขึ้นงานต่างประเทศนะครับแต่ว่า ผมรู้สึกว่ามันขัดกันนะครับมันเลยแค่4นาทีด้วยเนาะนะฮะยังไงก็เดี๋ยวผมขออนุญาตขอโทษแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวผมยกยอดไปให้แล้วกันนะผมยกยอดไปให้งานต่างประเทศเดี๋ยวรอดามัสกัสมาถึงปั๊บเดี๋ยวจะขึ้นให้อีกหนึ่งรอบนะครับคุณผู้ชมเนาะก็สำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับท่านใดสนใจ 063-130-5304 ครับผมร้านมีดครูอ๋อยินดีให้บริการทุกท่านนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีครับ